ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักลมพัดแรง จนต้นไม้ข้างบ้านเอนลู่ราวกับจะหักสายฝนซัดกระหน่ำลงบนหน้าต่าง จนเสียงดังกราวภายในบ้านที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดและฝนเท่านั้นที่ดังอยู่ตลอดเวลาทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะเด็กหญิงก็ดังขึ้นมาจากห้องใต้หลังคาเสียงนั้นใสๆแต่แฝงไปด้วยความน่าสะพรึง มันดังขึ้นมาเป็นระยะ ราวกับมีเด็กหลายคนกำลังเล่นสนุกกันอยู่ข้างบน แต่ทุกคนในบ้านรู้ดีว่าไม่มีเด็กอยู่ที่นั่นเลย ฉันพยายามบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นเสียงลมพัดผ่านช่องว่างของบ้านหรือไม่ ก็เป็นเสียงหนูที่วิ่งไปมาบนพื้นไม้เก่า แต่เสียงหัวเราะนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นแค่เสียงธรรมชาติมันดังขึ้น ราวกับมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังฉัน ฉันหันไปมองรอบตัวแต่ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างเงียบกริบ ยกเว้นเสียงหัวเราะที่ยังคงดังขึ้นเป็นระยะแจ้จากห้องใต้หลังคาใจ ฉันเต้นรัวรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเต็นพัดผ่านหลังคอทันใดนั้น เสียงหัวเราะก็หยุดลงอย่างกระทันหัน ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่ฉันรู้สึกได้ว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองฉันจากที่มืดข้างบน